สวัสดีครับอัพ PRAEWNISTA ครับ ตอนนี้นะครับอัพก็อยู่ที่ UOB Plaza Bangkok Main Branch นะครับนี่ก็คือสาขาน้องใหม่ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของยุคดิจิทัลนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่สุดสบายมากเพราะว่าอยู่ใจกลางสุขุมวิทนะครับ หรือจะสามารถขับรถมาก็ได้ หรือถ้าใครรีบรีบร้อนแบบรีบร้อนมาก ๆ ต้องการทำธุรกรรมทำการเงินอย่างเร่งด่วนนะครับ ขึ้น BTS มาที่สถานีพร้อมพงษ์ที่ธนาคารแห่งนี้ครับเราจะมีอะไรเก๋ๆแล้วก็มีอะไรล้ำสมัยตอบโจทย์ของเราบ้างในสไตล์ยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาถึงที่สาขา UOB Plaza Bangkok Main Branch นี่นะครับรู้สึกว่าโอ้โหทันสมัยและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนกรุงมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ต่างๆ การตกแต่งหรือการบริการที่ครบวงจร เรียกได้ว่าเปิดประสบการณ์ดี ๆ จริง ๆ แถมยังมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางการเงินนะครับ คอยตอบโจทย์ดูแลเราอย่างดี มาดู Main Item นะคะนี่ก็คือตู้ Smart Q เจ้าตู้นี้นะครับเราสามารถเลือกบริการว่าเราจะสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้แบบไหน แล้วเราก็แค่ลงเบอร์โทรศัพท์ของเราไว้ แล้วพอถึงเวลาครับเราก็จะมี SMS ส่งไปในมือถือของเราว่าถึงคิวเราเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถกะเวลาได้ว่าเราจะ swap and print ไปช้อปปิ้งก่อนก็ได้ หรือเราจะมาหวานๆดื่มกาแฟรอก็ยังได้นะครับ และเจ้าเครื่องนี้ครับนี่ก็คือเจ้าเครื่อง digital bar ครับเราสามารถ search หาข้อมูลทางการธุรกรรมทางการเงินได้อย่างครบวงจร ใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเราก็ search ค้นหาแผนทางการธุรกรรมทางการเงิน สินเชื่อใด ๆนะฮะตอบโจทย์มากกับไลฟ์สไตล์แต่ที่สำคัญถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้ข้อมูลที่ชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้น เชิญด้านนี้ค่ะ เพราะด้านนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญมาก เพราะเขาได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีนะคะ ว่าเราจะสามารถลงทุนแบบไหนธุรกรรมทางการเงินเราจะทำอะไรเราสนใจข้อมูลส่วนใดมากยิ่งขึ้น จะเจาะลึก insight เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ามาที่นี่นะครับครบมากไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมทางด้านการเงินต่างๆ หรือจะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆ เราก็สามารถมอง area ที่จะสามารถดื่มชากาแฟ หรือแม้กระทั่งนั่งเพลินๆดีมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้ว อยากได้การคุยเรื่องธุรกรรมทางการเงินที่ private เงียบๆ เพราะว่าต้องการรู้ข้อมูลแบบชัดเจนเจาะลึกมากๆ เรายังมีโซน area นะคะทางด้านบน เราไปดูโซน area ด้านบนกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรเก๋ๆแบบมี private zone ที่น่าสนใจบ้างนะคะไปพร้อมกัน
หากต้องการปรึกษาเรื่องการบริหารจัดการสินทรัพย์ที่นี่เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะครับ ที่มีประสบการณ์สูงเป็นผู้ช่วยดูแล ซึ่งภายใน Lounge นะครับเราสามารถนัด Client Advisor ของ UOB มาปรึกษาพูดคุยเกี่ยวกับแผนการบริหารสินทรัพย์ ได้ในห้องประชุมนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวได้เช่นกันครับ
หลังจากนั่งประชุมแล้วรู้สึกว่าโอ้ยง่วงจังเลย อยากพักผ่อนอยากดื่มด่ำกาแฟนะครับเอาก็มีไฮไลท์สุดพิเศษ นั่นก็คือกาแฟสุดพรีเมียมนะครับอาราบิก้าที่มาเปิดครั้งแรกในพื้นที่ของสาขาธนาคาร UOB นะครับไปดูข้างล่างกันดีกว่า และเรานะครับก็มาถึงร้านกาแฟอาราบิก้าแล้วนะครับ พูดถึงอาราบิก้าก็แน่นอนเลยว่าต้องเป็นกาแฟที่เป็นจุดเด่นมากๆ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นกาแฟ Spanish latte
ตัวนี้คือ Spanish Latte นะครับ แต่ใครที่ไม่ชอบทานกาแฟนะครับ แล้วก็ยังมีมัทฉะลาเต้ แล้วก็ตัวนี้เป็น
Lemonade
Lemonade Soda Sparkling นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ได้เลยอ่ะฝากทิ้งได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
ดีมาก เธอจะบอกให้ว่าตั้งแต่พอชิมเข้าไปใช่ไหมมีความนุ่มความละมุนแล้วกลมกล่อมมากๆ พูดว่าต้องเป็นกาแฟระดับพรีเมียมจริงๆนะคะ หาที่อื่นไม่ได้ต้องที่นี่
มาถึงที่นี่แล้วครับ ต้องขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ที่เป็นพื้นที่ของ UOB Wealth Center ซึ่งถือได้ว่าเป็น Wealth Center ที่ใหญ่ที่สุดของ UOB ประเทศไทยเลยครับ
และตอนนี้นะครับอัพก็อยู่ที่ UOB Privilege Reserve Center นะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับก็มีธีมคอนเซปต์ว่า Collection House นะคะจะบอกว่าห้องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการใช้ชีวิต ผสมผสานความรื่นรมย์ของงานศิลปะนะครับ จะเห็นว่าโอ่โถงและดูมีระดับมากๆ เหมือนเข้าไปอยู่ในธรรมชาติ รู้สึกถึงความสบายความสงบ และมุมที่ดูมีความอาร์ตงานศิลปะ รู้สึกดีมากๆ เพราะตอบโจทย์กับชีวิตคนกรุงอย่างเรานะครับ สำหรับโซนที่ 2 นี้นะครับนั่นคือโซน UOB Privilege Banking นะครับซึ่งโซนนี้มาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า The Chamber ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบผ่อนคลายสบายๆ ดูเหมือน living room อยู่ที่บ้าน ด้วยโทนสีการจัดแต่งนะครับ เห็นไหมฮะจะเห็นได้ว่าเป็นอะไรที่เรียบหรูแล้วดูสะอาดตามากๆ ดูบรรยากาศที่รู้สึกมีความ cozy cozy หน่อยๆ จะเห็นได้ว่าโซนนี้นะครับการใช้สี earth tone เข้ามาเป็นส่วนประกอบเนี่ยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับเรายังมีอีกหนึ่ง privilege นะครับที่ทาง UOB มอบให้ก็คือ Exclusive Serve ที่จะมอบเครื่องดื่มจากทางอาราบิก้านะครับที่จะมอบให้ทางลูกค้าทั้ง 2 โซน และยังมีขนมที่จะสับเปลี่ยนแต่ละทุกซีซั่นด้วยนะครับ สดชื่นมากๆเลยอะ และอีกหนึ่งโซนที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ UOB Wealth Banking Center ครับ ซึ่งโซนนี้อย่างที่เห็นคือมาในธีมของ Urban Club นะครับ ก็จะมีความ Urban แล้วก็มีโทนสีที่เข้มขึ้น ไลฟ์สไตล์ที่ดูโมเดิร์นขึ้นนะครับ เหมาะกับคนรุ่นใหม่มากนะครับจะเห็นข้างในนะครับการตกแต่งดีไซน์เนี่ยเป็นการลงตัวมาก มีความคิดสร้างสรรค์มีมุมต่างๆ อย่างที่เห็นนะคะก็คือในโซนนี้ก็จะมีห้องประชุมที่สามารถเลือกใช้ได้นะครับ
หากต้องการปรึกษาเรื่องการบริหารจัดการสินทรัพย์ที่นี่เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะครับ ที่มีประสบการณ์สูงเป็นผู้ช่วยดูแล ซึ่งภายใน Lounge นะครับเราสามารถนัด Client Advisor ของ UOB มาปรึกษาพูดคุยเกี่ยวกับแผนการบริหารสินทรัพย์ได้ในห้องประชุมนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวได้เช่นกันครับ จากที่เข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศของ Wealth Center ทั้ง 3 พื้นที่แล้วนะครับอัพสัมผัสได้ถึงความใส่ใจของการบริการที่ครบวงจรจริง ๆ ในการให้บริการทั้งลูกค้าบุคคลและลูกค้าธุรกิจนะครับที่สามารถเชื่อมโยงไลฟ์สไตล์ของการทำธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบใหม่จริง ๆ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากวันนี้ได้เปิดประสบการณ์ดีๆนะครับ กับทาง UOB Plaza Bangkok Main Branch นะครับ แล้วก็ UOB Wealth Center นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมาก ซึ่งเราสามารถเข้ามาได้นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลา 8 โมงครึ่งนะครับ ถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง แล้วก็วันเสาร์เวลา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นสำหรับลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ แล้วก็รวมไปถึงบุคคลทั่วไปนะครับ ที่อยากเข้ามาเปิดประสบการณ์ดีๆ ที่ทาง UOB ได้คิดมาให้แล้ว เข้ามาสัมผัสประสบการณ์ได้ที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่นั้นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สำหรับคนยุคดิจิทัลครับ